กรี๊ดสลบทั้งหวานทั้งชิด นิกกี้ก้อย โชว์โมเมนต์สวีทผ่านสตอรี่ไอจีกันและกัน เป็นอีกหนึ่งคู่ในวงการบันเทิงที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษสำหรับนิกกี้ ณฉัตรกับก้อย อรัชพร ที่ก่อนหน้านี้หนุ่มนิกกี้ออกมายอมรับว่ากำลังเดินหน้าจีบสาวก้อย และตอนนี้คุยกับก้อยแค่คนเดียว ในขณะที่สาวก้อยได้เปิดใจว่ากำลังคุยกันอยู่จริง เป็นเวลาหลายเดือนแล้ว แต่ขอใช้เวลาศึกษาตัวตนกันมากกว่านี้ก่อน พร้อมติดแฮชแท็กว่า #ก้อยยังไม่รีบ ล่าสุดทั้งคลิปและภาพคู่แบบหวานๆ ก็มาอีกแล้วจ้า โดยทางด้านนิกกี้ก็ได้โพสต์สตอรี่ไอจีถ่ายสาวก้อยกำลังเล่นฟิลเตอร์สนุกสนาน ในขณะที่สตอรี่ไอจีของสาวก้อย โพสต์คลิปคู่หน้าแทบจะแนบติดกัน ที่กำลังเล่นฟิลเตอร์ประโยค มึงเก๋าหรอกูกระพง หัวเราะร่าเริงจนแฟนๆฟินหนักมากไม่ไหวแล้วจ้า